เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาพบกับฮานอยปกติครับ วันที่ 4 พฤษภาคม 2563 กลับมาแล้วครับ สูตรมาครบ 3 ตัวบน มาครบ 3 ตัวบน 2 ตัวล่างวันนี้ครับ มี 2 คลิปนะครับ แล้วเราก็จะมาจับคู่กับสูตรวิ่งบนนะครับวิ่งบนทำไปแล้วเป็นสูตรต่อเนื่องเมื่อวานนี้ เราทำเลข 2 เข้ามาในตำแหน่งร้อยบนนะครับ2 2 4 7 นะ 2 เข้าตำแหน่งร้อยบนสูตรวิ่งบนเราวิ่งผลลัพธ์วันนี้ได้เลข 6 เลข 5 เดี๋ยวจะมาจับคู่กับสูตร 3 ตัวบนนะลองดูเป็นอย่างไรนี่ครับผมคำนวณให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ สูตรวิ่งบนเมื่อกี้นี้คำนวณลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่คือทำชุดเลขบน เมื่อวานนี้สูตรนี้เข้ามา คำนวณได้เลข 2 กับเลข 1 ออก 2 4 7 2 เข้าตำแหน่งร้อยบน วันที่ 3 พฤษภาคม วันนี้คำนวณได้เลข 6 กับเลข 5 เลข 6 กับเลข 5 นี่ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกหน่วยล่าง ไปบวก 0 กับ 9 คงที่2บวก7บวก7 16บวก0ได้6บวก9ได้15ได้5 6 กับ 5 สถิติ 2 ดาวครับอยู่กับเรามา 2 งวด 8 งวดติดนะครับได้อยู่ 2 ดาว 8 งวดติด นี่คือเลขวิ่งบนนะครับ6 กับ 5 แล้วก็เขียนไว้ตรงนี้แล้ว6 กับ 5 เพราะคำนวณไปก่อนหน้านี้แล้ว เสร็จแล้วเราจะมาคำนวณตามหลังคือคลิป 3 ตัวบนตัวนี้กลับมาแล้วครับ มีความคิดเห็นก็นี่แหละครับผมก็จัดให้นะครับแยกเป็นคลิปจะได้ดูเข้าใจนะครับแล้วก็จะต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรวมคลิปกัน โอเคครับเรามาดูฮานอยปกตินะครับฮานอยธรรมดานี่แหละ3ตัวบนสูตรมาครบวันที่ 4 พฤษภาคมเราใช้หลักไหนบ้าง สถิติตัวนี้สถิติ 4 งวดครับ เราใช้หลักร้อยบวกกัน 2 ครั้ง บวกหลักหน่วย2บวก2บวก8เป็น 12ใส่ในช่องสี่เหลี่ยม เดินหน้าไป 0 3 1 1 3 คงที่นะครับ2บวก0ได้2 2บวก3ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก3เป็น10ใช้เลข0 2 5 6 7 0นี่คือ ผลลัพธ์ของการคำนวณ ผลการออกออก702มี7มี0มี2ครบ3ตัวบนถูกต้อง นี่ครับสูตรนี้สนใจไหมครับน่าสนใจนะครับเพราะถ้าเลขบินมัน7ตัวตอนนี้เราลดเหลือ5แล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่ม ลดจำนวนตัวเลขนะครับตีวงให้แคบลงนะครับเฉพาะเจาะจงเจาะลงไปลองดูจะเป็นอย่างไรบ้าง ได้มาแล้วครับ งวดแรก702นี่ครับสูตรนี้กลับมาแล้วครบ3ตัวบน ต่อมาครับวันนี้วันที่30นะครับเมษายนวันที่1พฤษภาคม หลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วยนะครับ7บวก7เป็น14บวก2เป็น16 เดินหน้า0เป็น16ได้เลข6 6บวก3เป็น9เดินหน้า1เป็น10ใช้เลข0 0บวก1ได้1 1บวก3ได้4 6 9 0 1 4ออกอะไรครับ1พฤษภาคม166มี1มี6มี6โอเคครับครบ3ตัวบนถูกต้อง ผ่านพ้นไปครับต่อไปเลยครับ1บวก1บวก6เป็น8เดินหน้า0เป็น8เดินหน้า3เป็น11ได้เลข1บวก1ได้2บวก1ได้3บวก3ได้6 8 1 2 3 6ออก632วันที่2พฤษภาคม632มี6มี3มี2ถูกต้องครับ ก็ยังไม่ผิดพลาดก็เดินหน้าต่อไปครับ6 2 12บวก2 14เดินหน้า0ที่4บวก3ได้7 7เดินหน้า1ได้8 8เดิน1ได้9 9บวก3 12ได้เลข2 4 7 8 9 2ออก2 4 7มี2มี4มี7วันที่3พฤษภาคมเมื่อวานนี้ เอาละครับ มาถึงวันที่จะถึงวันนี้ครับเย็นนี้4พฤษภาคม ฮานอยปกติ หลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับ2บวก2เป็น4บวกหลักหน่วยเลข7เป็น11เดินหน้า0เป็น11เอาเลข1 1บวก3ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก3ได้9 1 4 5 6 9เมื่อกี้นี้เลขวิ่งบนใช่ไหมครับวิ่งบน2ดาว8งวด ได้6กับ5นี่ผม6 5เพราะฉะนั้นผมจะเอา6กับ5 5กับ6เป็นตัวตั้ง นะครับผมจะได้เป็น5 1 5 4 5 5 5 6 5 9แล้วก็6เป็นตัวตั้งเราจะได้เป็น6 1 6 4 6 5 6 6 6 9แต่มันจะมีตัวเลขที่เหลือก็คือ เลข1 4 1 9แล้วก็49นี่แหละครับเป็นตัวกันไว้แค่นั้นแต่ตัวหลักเราก็จะเป็นชุดนี้ มาจับเป็น3ตัวผมก็จะเอา5กับ6เป็นตัวตั้งคือ5 6 1 5 6 4 5 6 9 6 1 4 6 1 9แล้วก็1 4 9เรียบร้อยครับ นี่คือ แบบใหม่นะครับวิธีการแนวทางการวิเคราะห์แบบใหม่ลองดูครับกลับมาแล้วนะครับครบ3ตัวบนเนี่ยแคบลงน้อยลงจำนวนน้อยลง ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับฮานอยปกติ3ตัวบนเรียบร้อยครับ10 พฤษภาคม 2563ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็เข้าไปที่ไลน์นะครับ @KTV Channel แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับด้วยการรบกวนกดแชร์ให้ด้วยครับ ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ